สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับพ่อเดงว่างามก็เราพี่น้อง ช่องเดชาอีสานพาเลาะ วันนี้พ่อเดก็จะพามา นึ่งกอยครับ หลังจากที่เฮา ไปเฮ็ดกอยเรียบร้อยแล้วให้คุณแม่จันเพิ่นเฮ็ดกอยเรียบร้อยแล้วก็ พ่อเดก็สิมานึ่งครับวันนี้นี่คือกอยที่ เฮ็ดสำเร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่พี่น้องนี่ จะเป็นลักษณะแบบนี้ละ กอยที่เฮาพร้อมกินแล้วหมักล้างน้ำเรียบร้อยแล้วนี่ครับ นี่แม่ครัว คุณยุ่งเหยิงครับคุณยุ่งเหยิงสิมาทำการนึ่งครับ ก็จะมีมะเขือ มีกอยแล้วก็ มีมะพร้าวขูดครับ นี่ อันแรกเขาก็เดี๋ยวมานึ่งซะก่อน นึ่งใส่หัวนี่แหละครับ แล้วเขาก็ยังสิมาคลุกด้วยกันใส่น้ำตาลใส่ ก็เป็นขนมกอยที่แสนอร่อยครับนี่ติดตามขั้นตอนได้ นี่ เอากอยใส่ก้อนนะพี่น้องนี่ละกอยที่เขาเฮ็ดสำเร็จเรียบร้อยแล้วบ่ต้องเมาครับ กินแล้วบ่เมาหรอกครับเพราะว่าเฮ็ดอย่างดี นี่วิธีการ แล้วก็เอากอยใส่แล้วก็มะอือใส่ครับ นี่ วันนี้เขาก็จะเอาไปนึ่งแล้ววันนี้ นี่เอาไปนึ่ง นี่ครับพี่น้องเอาไปเตาไฟต้องนึ่งหวดแบบนี้นะครับยังแซ่บ นี่นึ่งแบบนี้ละ นึ่งสุกแล้วเขาก็จะเอามาคลุกใส่มะพร้าวใส่น้ำตาล กับรอขั้นตอนต่อไปครับพี่น้อง เอาละครับพี่น้องหลังจากที่เรานึ่งกอยไว้เรียบร้อยแล้วครับบักอื้อก็สุก กอยก็สุกเรียบร้อยก็ใช้เวลาอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงครับเราก็สิเอา มาคลุกใส่น้ำตาลครับ น้ำตาลงามะพร้าวครับ ใส่ตามใจชอบครับสิมักน้อยมักหลายมักหวานก็ใส่หลาย ใส่งาก็ตามใจชอบครับแล้วก็มะพร้าวโรยก็คลุกเข้าให้เข้ากันครับ เป็นการเสร็จสิ้น ขนมกอยแซ่บๆครับถ้าใครสนใจวิธีการเฮ็ดกอยให้แบบบ่เมาบ่วินบ่เวียนกินแล้วบ่เป็นหยังนะครับก็ ไปเบิ่งคลิปของพญเดชที่ลงก่อนหน้านี้ก็ได้ครับวิธีการทำกอยให้อร่อยครับ มันสิเป็นสูตรแบบโบราณครับ แช่น้ำไว้จักมื้อ แล้วก็วิธีการเฮ็ด เป็นแบบใดก็ไปเบิ่งในคลิปของพญเดชได้ครับ คลิปนี้ก็ นึ่งกอยแซ่บๆมาฝากพี่ฝากน้องครับอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พญเดชนำแน่เป็นกำลังแรงใจ จะได้เฮ็ด สรรหาคลิปดีๆมาฝากพี่ฝากน้องมีสา